This is Song of Smile in the land of smile.
ไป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 ลงไปเลยลงไปเลยโอ้
เฮ้ย โอ้ย ทำไม ไปไหนอีกแล้ว โห นี่สายโดนทิ้งอีกแล้ว ไปเจอกันที่ ลานคนเมืองตามหา โลโก้รายการ ภารกิจจะอยู่ที่นู่น
ยิ้มหวานหวาน มีแต่คนถามเขาเป็นใคร ยิ้มใสๆนั้นได้ใจทุกทุกคน ยิ้มสวยๆโลกดูงดงามด้วยรอยยิ้มคน ยิ้มซะจน ทำเอาโลกนี้
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาเจอกันอีกแล้วในรายการเขยสะใภ้ไทยแลนด์นะครับวันนี้นะครับไม่ใช่วันธรรมดาทั่วไปนะครับวันนี้เป็นวันพิเศษมากๆนะครับเป็นวันสงกรานต์วันปีใหม่ของไทยนะครับนี่ไงโลโก้เขยสะใภ้ไทยแลนด์ลงมาดูว่าร้านนี้ได้รับภารกิจอะไรบ้างครับ ภารกิจของวันนี้นะครับ โลโก้เขยสะใภ้ ภารกิจวันนี้นะครับสี่ภารกิจกับสี่สถานที่ ตรก ข้าวสารถนนจกใจซีถนนสีลม บริเวณ ซอย อาร์ ซี เอ ตามหาโลโก้รายการ ภารกิจแต่ละที่จะอยู่ที่นั่น เดินทางเองกับ หนึ่งพัน บาท โชคดี แค่ หนึ่งพัน บาทขี้เหนียว งั้น ไปทำภารกิจแรกนะครับ Let's go Let's go นี่ไง โลโก้รายการนะครับเอ้ย นี่ไง เขยสะใภ้ไทยแลนด์นะครับภารกิจแรกนะครับของวันนี้ หาความ หาความความหมายและ ประวัติ ประวัติของสงกรานต์ไม่รู้คือประวัติอะไรก็ไม่รู้
การสำเริงสำราญกันเป็นคู่
สวัสดีครับพี่ พี่ครับคืออะไรประวัติอันนี้คืออะไรนะครับพี่ หาความหมายและประวัติของ สงกรานต์ประวัติคือ
เขาก็เล่นกันมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ
อ๋อแต่ไม่รู้ไม่รู้ทำไมครับอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอบคุณครับขอบคุณครับงั้นลองไปทำคนอื่นพี่ครับทำไมคนไทยเล่นสงกรานต์นะครับคนคนไทยทำไมสาดน้ำกันอย่างเงี้ยทำไม
คลายร้อนชอบความสดชื่น และเป็นประเพณีที่สืบต่อกันมาเงี้ยฮะ
คือในสมัยโบราณคนไทยทำไมเล่นเล่นกันอย่างเงี้ย
ก็ไม่แน่ไม่แน่ใจว่ามาตั้งแต่เมื่อไหร่แต่ว่าก็สืบทอดสืบทอดต่อกันมาเรื่อยๆครับ
อ๋อคือเล่นเล่นน้ำตั้งตั้งแต่มาหลายปีแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ไม่รู้ทำไมใช่ไหม
ใช่
อ๋อไม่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 เป็นไรไม่เป็นไร ขอบคุณครับขอบคุณครับ เมื่อกี้ผมทำมาสองสองคนแล้วไม่มีใครรู้ทุกคนรู้ว่าทุกคนทุกคนรู้ว่าเล่นน้ำกันแต่ไม่รู้ทำไมผมก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วลงไปทำคนที่สามนะครับ ผมต้องรู้ว่าความหมายและประวัติของสงกรานต์แต่ไม่มีใครรู้ผมถามมาหลายคนแล้วไม่มีใครรู้ พี่ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้
อ๋อไม่เป็นไรงั้นลองไปดูว่าคนทำอะไรกันที่นี่นะครับ ขอบคุณครับ ต้องถอดรองเท้าไหมครับ
ไม่ต้อง
อ๋อไม่ต้อง ต้องทำอะไรบ้างที่นี่
อ๋อ ตรงนี้เขามาส่งน้ำพระพระพุทธสิหิงค์นะคะ
อ๋อ แล้วน้ำน้ำมาจากไหนทุกคนซื้อน้ำที่ไหน
คือทุกคนจะซื้อน้ำมาจากเข้าไทยค่ะ
อ๋อที่นู่น
ค่ะ
อ๋อเป็นเป็นอ๋อเป็นน้ำพิเศษใช่ไหม
ค่ะ เป็นน้ำอบ
อ๋อ คุณผู้ชมไปซื้อน้ำแป๊บเดียวเดี๋ยวมาที่นี่อีกที่นึงนะครับ สาธุ
วันนี้เป็นวันสงกรานต์ หนุ่มสาวชาวบ้านเบิกบานจิตใจ
คุณผู้ชมนะครับเมื่อกี้นะนี่มาไหว้พระที่นี่นะครับแล้วต่อไปจะไปส่งน้ำให้พระนะครับ ขวดนี้นะครับน้ำโอบนะครับ
บาปดวงสังกันเลยเข้าวัดแต่งตัวแต่งตัว
คุณผู้ชมนะครับภารกิจนี้ไม่พลาดแน่นอนเพราะว่าเมื่อกี้นันนี่ถามมาหลายคนแล้วไม่มีใครรู้ความหมายของสงกรานต์ทุกคนรู้ว่าเล่นสัตว์น้ำกันมาหลายปีแล้วแต่ไม่รู้ความหมายเพราะฉะนั้นภารกิจนี้ไม่ผ่านคุณผู้ชมนะครับภารกิจต่อไปไปข้าวสารนะครับเดี๋ยวจะขึ้นตุกๆไปที่นู่นนะครับ พี่ครับ พี่ไปข้าวสารนะครับ ข้าวสารนะครับ เท่าไหร่พี่
โอ้แปดสิบบาท
อะไรนะครับ
แปดสิบบาท
อุ้ยแปดสิบบาทแพงขนาดนี้ห้าห้าสิบได้ไหม
ผมไม่ไปนะ
ห้าสิบบาท
มันติดมากเลยนะ
สวัสดีครับพี่พี่ไปข้าวสารนะครับ เท่าไหร่พี่
ก็ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทไป ยูฮู โอ้ คุณผู้ชม เออ ลมหน้าเต็มเลย โหดูดิดูดินี่ดูดิคนเยอะมากเลย ว้าว <laughs> คนบ้า คุณผู้ชมถึงแล้วนะครับที่ถนนข้าวสารนะครับ เท่าไหร่พี่
ก็ห้าสิบบาทครับ
พี่สักครู่นะหาเงินไม่เจอ พี่เงินหายพี่
เอา
ยังยังไง
ทำยังไง
ขอ
ไม่เป็นไรครับ
จริงเหรอ
ครับ
ผมเกรงใจนะพี่อะเมื่อเมื่อกี้เงินหายไปไหนก็ไม่รู้อะมันมีแบ่งหนึ่งพันแต่เมื่อกี้มันไม่รู้อะ
ครับไม่เป็นไรครับ
ไม่โมโหหรอกครับ
ไม่เป็นไร
จริงเหรอครับ
ครับ
โอ้ยพี่ใจดีขอบขอบคุณมากนะครับพี่ขอบคุณครับ เขินนะเว้ยมัน มันเงินหายไป แบ่งหนึ่งพันบาทเดี๋ยว เจ้าของอมรินทร์ปัดคอให้แต่นี่ ไม่มีตังค์เหรอ คุณผู้ชมนะครับไม่มีตังค์ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าถึงข้าวสารแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปหาภารกิจต่อไปแต่ก่อนจะไปขอเปลี่ยนจุดก่อนนะครับ คุณผู้ชมนะครับถึงข้าวสารแล้วนะครับเนี่ยทีมงานซื้อปืนปืนฉีดน้ำให้แล้วนี่นะครับเราตอนนี้จะเข้าไปเล่นนะครับไปเลย
Well, I got a fever, a non-believer, I'm in a state of grace. For I am a Caesar, I'm gonna seize the day. Well, call up the banshee, hey, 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 hey. As God is my witness, the infidels are gonna pay. Well, call the assassin, the orgasm, a spasm of love and hate.
เฮ้ยพี่คนเนี้ยเฮ้ยเอาเหี้ย สงกรานต์มันมาก คุณผู้ชมนะครับเรามาเต้นที่นี่นะครับนะแม่เล่นแป้งแม่เล่นแป้ง ว้าว นี่ไงภารกิจต่อไปของนั้นนี่อยู่นู่น นี่ ภารกิจผม ภารกิจอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อ๋อขอภารกิจหน่อย ภารกิจต่อไปนะครับ ถามคนไทยและคนต่างชาติสงกรานต์ไทย ทำไมต้องมาตรกข้าวสารสิบคนนะครับ ก็ภารกิจต่อไปต้องถามคนไทยกับคนฝรั่งว่าทำไมมาเล่นที่นี่นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ
เป็นของแกล้มอย่างดี มันแสบอีหลีหอยจิกแล
คุณผู้ชมนะครับ อันนี้ได้รับภารกิจมานะครับ คือถามคนไทยกับคนฝรั่งว่าทำไมมาเล่นสงกรานต์แถวนี้นะครับดูต้องไปถาม น้องๆ เป็นไงบ้างวันนี้สงกรานต์นะครับ
สุดยอดเลยครับ
สนุกไหม
สนุกโคตร
ทำทำไมวันนี้มาเล่น ทำไมวันนี้มาเล่นที่นี่นะครับทำไมไม่เล่นไม่เล่นแถวบ้านนะครับ
อากาศมันร้อนไม่ต้องมีคนเยอะด้วยครับ
อ๋อ คนเยอะที่นี่สนุกใช่ไหม
เยี่ยม
อ๋อ แต่แถวบ้านไม่เล่นใช่ไหม
ไม่เล่นครับ
เราสาวๆเยอะแถวนี้ใช่ไหม
ถูกต้องแล้วครับ
เออถูกต้องเนี่ย คนฉลาด เที่ยวให้สนุก
เมื่อยามหนาวหนาว
ลงไปหาฝรั่ง ตอนนี้อยากรู้ว่าฝรั่งทำไมกล้ามาที่นี่นะครับ Hey guys, how you doing? Where you come from? Where you come from, guys? England?
Russia.
Russia?
Yep.
Is your first year here in Thailand playing Songkran?
No, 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 not first time. I uh, stayed three years already.
Not first time. Oh, so this is the third time that you play Songkran in here in Thailand?
Yeah, yeah.
Normally, where do you go for play Songkran?
Um, Chiang Mai and uh, Silom. Silom much, Silom much better.
Oh, Silom. And this is your first time here in Khao San?
Uh, not also like second or third.
Oh, why, why is the reason that you came today here for Songkran?
Huh?
Why you came to this area today for play?
Cause uh, it's like many, many foreigners here and um, much fun.
Yeah, cool, man. Oh, have fun and
Yeah. Have fun, you too.
see you. Bye. Bye. Oh, sorry, guys. Hey, guys. Hey, hey, how, how you know? คุณแม่คุณคุณผู้ชม Where, where you guys come from?
Italy, mate.
Italy. I, I'm, I'm Spanish.
I told you! I told you I look like Spanish.
Uh, how you know? How you know?
Pendejo, güey.
Eh, español, español.
¿Español de dónde?
Ah, de Barcelona.
Barcelona. Oh, puta madre,
Yo, yo, yo os, os entiendo. Ah, mira, haciendo un programa de televisión. We're shooting here a television program.
Televisión,
Have fun, have fun, guys. See you. Bye. โหร้านเล่นเต็มที่เลย คุณผู้ชมนะครับภารกิจที่เก้าสันสำเร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปทำภารกิจต่อไปที่โชคชัยสี่นะครับ ไม่รู้ว่าจะไปยังไงเพราะว่าตังหายนะครับ เอ่อพี่ไปโชคชัยสี่ไหม เท่าไหร่ ไม่ไม่ไปใช่ไหม พี่ครับพี่ไปไหนนะครับสวัสดีครับไปไหนเอาจริงเหรอครับอ๋อขอไปด้วยได้ไหมครับ ไปได้ไหมครับ เอาไปจอกใจสีด้วยนะครับเฮ้ยขอบคุณครับ นั่งตรงนี้เหรอครับ เฮ้ยสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมยังยังโชคดีที่มีคนใจดีนะที่พาไป ว่าตังหมดแล้วผมตังหายผมไม่รู้จะไปได้ยังไง อย่างน้อยพี่คนนี้ก็ไปจกใจสีพาแดนนี่ไปด้วย
Aquí huele a dinero y es todo pa' mí. Soy director de la Guardia Civil.
บายบาย บายบาย ขอบคุณมากนะครับพี่ขอบคุณครับโชคดีครับ บ๊ายบาย ใจดีเนาะ คุณผู้ชมนะครับอยู่ที่จกใจซีแล้วนะครับตอนนี้จะไปตามหาโลโก้รายการนะครับมารู้ว่าแดนนี่ต้องทำภารกิจอะไรบ้างที่นี่นะครับคนเล่นเต็มเลยไปเลย
ยิ้มหวานๆมีแต่คนถามเขาเป็นใคร ยิ้มใสๆนั้นได้ใจทุกทุกคน ยิ้มสวยๆโลกดูงดงามด้วยรอยยิ้มคน
นี่ไง ภารกิจต่อไปนะครับ
ทำเอาโลกนี้เป็นสีชมพู ยิ้มคำคำ
โลโก้เคยสะพาย
ทำเรา
พี่ภารกิจอยู่ตรงไหนครับ ภารกิจครับ
ภารกิจอะไรครับ อ๋อ
อ๋ออยู่ที่นี่เหรอ สวัสดีครับ น่ารักมากเลย ติกิติกิติกิให้ดูภารกิจหน่อยให้ดูภารกิจหน่อย ให้ดูหน่อยให้ดูหน่อย โอ้โห แย่งกันภารกิจ ให้ดูหน่อยนะให้ดูหน่อยนะเนี่ยให้ ให้มวงมาเนี่ย หมวก สงกรานต์คนไทยชอบไปไหนชอบทำอะไรเพราะอะไรนะครับ สนุกไหม อ่ะเดี๋ยวจะไปแล้ว ผมรู้ภารกิจแล้วไม่ไม่จำเป็นต้องเอาภารกิจไปไม่เป็นไรให้น้องๆเล่นครับ บ๊ายบาย งั้นไปทำภารกิจนะครับ ถ่ายรายการอยู่ ไม่ใช่กล้องต่อยหน้าเลย น่ากลัว ไม่รู้เมื่อเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้ไม่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะครับ อ่ะเย็นกันไป โอ้ โอ้มันเย็นเกินไป คนบ้า โอ้ คุณผู้ชมนะครับขอไม่ทำภารกิจนี้ได้ไหมดูดิ ป้ายเขยสะใภ้ไทยแลนด์เหลือแค่นี้ คนแถวนี้เล่นหน้าเกินไปบ้าไปเลยเนี่ยคนป้าแปงแต่แหวนก็วิ่งไปวิ่งมาเสียงดังเนี่ยลำโพงเพลงเสียงดังมากขอไปที่อื่นได้ไหมไม่ไหวแล้ว คุณผู้ชมนะครับตอนนี้ดานี่จะเอาปืนฉีดน้ำไปขายนะครับเพราะว่าตังค์ดานี่หายที่ไหนก็ไม่รู้ตอนเช้านะครับก็เลยไปทำภารกิจต่อไม่ได้เพราะฉะนั้นดานี่จะเอาปืนฉีดน้ำไปขายแต่ไม่รู้ว่าใครจะซื้อให้ดานี่ดานี่จะพยายามขายประมาณสองร้อยแต่ถ้าแพงเกินไปเดี๋ยวต่อราคานิดนึงก็ได้ คุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวจะพยายามขายปืนฉีดน้ำให้ผู้หญิงสองคนนี้ที่กำลังข้ามถนนอยู่นะครับ สวัสดีครับ ซื้อปืนฉีดน้ำให้หน่อยนะครับ ซื้อปืนฉีดน้ำให้หน่อยได้ไหมครับจริงเหรอ คือพอดีว่าตอนเช้าเงินหายไปไหนก็ไม่รู้ก็เลยไป อาเซียต่อไม่ได้นะครับก็เลยต้องขาย มาสองร้อยนะครับ สองร้อยครับ ได้ไหมจริงเหรอโอ้โหใจดีมากน่ารัก ขอบคุณครับขอบคุณครับเฮ้ยสุดยอด คุณผู้ชมนะครับเมื่อกี้ไม่ได้คิดว่าผมจะขายปืนฉีดน้ำเร็วขนาดนี้นะครับแต่พี่คนเนี้ยใจดีมากเนี่ยดูดิสองร้อยจะได้ไปเล่นที่อาเซียแล้วนะครับเยี่ยไปเลย สวัสดีครับพี่พี่ไปอาเซียนะครับ
อาร์ ซี เอ สองร้อยครับน้อง
สองร้อย
ครับ
แพงขนาดนี้เหรอ
โอ้มันไกลน้อง
มันไป
อาร์ ซี เอ มันไกลนี่มันโชคชัยสี่เออมันไกล
แป๊บแป๊บแป๊บเดียวแป๊บเดียวเอ่อร้อยหนึ่งได้ไหม อ่าร้อยหนึ่ง ก็เดี๋ยวไม่เหลือเงินสำหรับกลับบ้านมีแค่สองร้อย
อ่าได้ได้ได้
อ่าร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง ถึงแล้วเหรอครับ ถึงแล้วใช่ไหม ขอบคุณครับ
ครับ โชคดีครับ
โชคดีโชคดีครับ คุณผู้ชมนะครับถึงแล้วนะครับที่อาเซียนนะครับเดี๋ยวจะไปดูภารกิจต่อไปนะครับ
Iraq, no war, U S no Bush. Cuba no Castro, Atlanta no Kush. Britney with no drama, Alicia with no karma, New York with no flavor, the world with no haters. Obama with no color, Hillary with no bill. Pippin no Miami, and Sue with no deal. Just imagine all this thing enough to make you go crazy. Latinas, they get crazy.
คุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้ดานนี่กำลังยืนอยู่ที่หน้า อาร์ ซี เอ นะครับ คนเยอะมากๆนะครับ ผมรู้สึกว่าที่เนี่ยเล่นสงกรานต์สนุกแน่นอนครับ เดี๋ยวลงไปดูว่าเป็นไงบ้างครับ นี่ไง แล้วก็รายการผม โอ้ย พี่มีภารกิจของนายนี่ใช่ไหม
Yes.
สุดยอด ให้ดูหน่อย อันนี้ไม่ใช่ภารกิจเดียวนะ ผมรู้สึกว่าทีมงานอยากให้ดานนี่ทำสองภารกิจเพราะว่าวันนี้ไม่ได้ไปสีลม ก็เลยโดนต่อนี้นะครับ ภารกิจต่อไปนะครับห้าสาวไทยที่คิดว่าสวยที่สุดขอเบอร์ขอแต่งงานนี่แหละนี่หมายความว่าคืนนี้ดานนี่ต้องไปจีบสาวๆไทยนะครับ คุณผู้ชมนะครับภารกิจนี้ผมไม่อยากทำนะครับ เพราะว่าดานนี่ไม่ใช่คนเจ้าชู้นะครับ แต่ดานนี่รู้ว่าเป็นภารกิจของรายการก็เลยต้องทำให้ได้ ลองดูว่าดานนี่ทำได้ไหมคุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้ดานนี่นะครับ เดี๋ยวลองไปหาสาวๆสวยหน้าตาสวยที่ดานนี่ประทับใจนะครับสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อน้ำลินค่ะ
อะไรนะ
น้ำลินค่ะ
น้ำลิงเหรอคุณมีแฟนหรือยัง
ยังไม่มีแฟนค่ะ
จริงเหรอไม่มีแฟน ผู้หญิงหน้าตาสวยขนาดนี้ไม่มีแฟนเหรอ
ค่ะโดนทิ้งไปปีที่แล้วค่ะ
จริงเหรองั้นขอเบอร์ได้ไหม
เสียใจมาก ขอเบอร์ไป
ขอขอเบอร์ได้ไหมขอเบอร์ได้ไหมงั้นขอแต่งงานกันได้ไหมโอเคโอเคเขาบอกว่าหอมแก้มหน่อย
ไม่บอกเธอบอกขอแก้บอก
ผมเหรอ
เดี๋ยวตายไปยมทบาล
โอ้ไม่ว่าอย่างนี้นะทำภารกิจอย่างนี้ผมเขินแต่นี่ไม่ใช่ผู้ชายเจ้าชู้นะสวัสดีครับชื่ออะไรนะครับ
ผู้หญิงค่ะ
มีมีคนมีคนบอกหรือยังว่าคุณหน้าตาดีมากนะครับคุณสวยมากนะครับ
จริงเหรอ
มากับใครวันนี้นะครับ
อ๋อมากับเพื่อนค่ะ
จริงเหรอกับใคร
หน้าหลายๆคน
คนนี้เหรอ
ใช่
คนนี้ไม่ใช่แฟนใช่ไหม
ไม่ใช่
จริงเหรองั้นขอเบอร์ได้ไหมขอเบอร์โทรศัพท์ได้ไหม
ขอเลยเหรอ
ได้ไหม
เออ
อ่าหน้าตาดีมากผมชอบ
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จริงเหรอขอเบอร์หน่อยเนี่ย
ได้ค่ะ
จริงเหรอน่ารักมากเลยเนี่ยเขียนตรงนี้เลยขอแต่งงานได้ไหม
อะไรนะ
ขอแต่งงานได้ไหม
โหเพิ่งเจอกันเอง
ได้ไหมได้ไหมได้ไม่ได้
แต่งงานเลยเหรอ
ได้ไหมได้ไหม
ฮะ
ได้ไหมคุณผู้ชมนะครับขอตัวไปเล่นน้ำก่อนนะครับสวัสดีปีใหม่ให้ทุกๆคนนะครับเดี๋ยวพบกับได้ใหม่ในรายการเขยสะใภ้ไทยแลนด์ทางช่องอมรินทร์ Active ที วี ทีวีสร้างสุขนะครับสวัสดีครับวู้ ไปเลย
โอเคสวัสดีครับ ผมชื่อ Curtis Palmer ผมมาจากนิวซีแลนด์แล้วก็ผมตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองไทย มีชื่อไทยสาธิต ฝรั่งทุกคนมันไม่ชอบทำแบบนี้แบบ ผมอยากได้ทำอะไรแบบนี้ ผมชอบทำแบบไปดูข้างนอกใช่ไหมไปเอาเลยไปทำโอ้ สบายสาย